พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเสวยชาติเป็นพญานกยูงของโพธิสัตว์ ครั้นรุ่งเช้าพระองค์จะบินไปบนยอดเขา สวดพระคาถาว่าอุเทตยัญจักขุมาเอกราชา บทนี้มีความหมายถึงการสวดเพื่อเรียกทรัพย์ออกไปหากินให้อุดมสมบูรณ์ ครั้นพอพระอาทิตย์ตกดินจะบินขึ้นไปบนยอดเขาอีกครั้งหนึ่ง ไล่บทพระคาถาบทเป็นพุทธมนต์ว่าอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหเกสวันโน บทนี้จะสวดเพื่อคุ้มครองป้องกันเพศภัยพยันอันตราย ในธรรมเนียมสมัยโบราณโดยเฉพาะในประเพณีถิ่นล้านนาเขตติดต่อกับพม่า ถือนิยมบทนี้เป็นบทศักดิ์สิทธิ์ จึงได้มีการทำพัดแววนกยูงขึ้นมา พระครูบาได้รับการถวายมาเมื่อครั้งไปสร้างกุศลที่ภาคเหนือ วันนี้ก็จะใช้พัดขนแววนกยูงมาแตะที่กระหม่อมจอมขวัญ ให้เรียกทรัพย์เข้ามา ปัดสิ่งไม่ดีออกไป
ก้มเกล้ากระหม่อมนบนิ้วแนบน้อมจอมเสียนข้าขอมปะเรียนจิตตั้งตั้งเพียรภาวนา ให้คำย่อยองสิ่งเสียงแส่สองสมัญญาพระเถระเพ่งเพียงฝ่าองค์ท่านครูบาวชิริน เกจิอาจารย์สถิตสถานสุพรรณบุรีพระผู้เป็นสีมากบารมีธรรมรงศิลป์พระธรรมกุมฝ่ากุมธารากุมแผ่นดินสาธุชนยนยินระบือระบินเกียรติคุณ ปฏิปทาตามศาสนาบลาไล สืบศาสตร์พระไตรพระธรรมวินัยให้สมบูรณ์นำห้อยเบื้องบาทพระโลกนาถองค์เนื้อนาบุญแผ่เมตตาการุณท่านคอยคำจุนหนุนปวงประชา ว่าสาธุเด้อ ว่าสาธุเด้อ พระครูบาวชิรินเถราจารย์สร้างตำนานเวสสุวรรณทองคำองค์ปฐมแห่งแคว้นแดนสยามล้วนเลิศล้ำลือนามทั่วธานี วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นศูนย์รวมดวงฤดีประชาชีศรัทธา ต่างขอพึ่งพิงบุญญาคุ้มครองรักษาอย่างรื่นรมอุดมศรี สาธุชนสรรเสริญล่ำลือมาเจิมมือเปิดดวงเศรษฐี เพื่อเป็นสิริมงคลชีวีให้อยู่ดีมั่งมีโชคชัยท่านเจิมเป็นขวัญกำลังใจเตือนสติเตือนใจปาดทุกข์สุขุรา การเงินการงานสมปรารถนาเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอยู่บ่วายคณะนับสัพพวิทยาคมเข็นคู่คมหมู่มวลมารร้ายพระคาถาเวทมนต์ป้องกันภัยอันตรายเสื่อมสลายลับลา ปาดเป่าเล่าโรคโรคาให้ปวงสิทธยาสุขเกษมเปรมปรี เดชาฤทธาฤทธิแห่งญาณบารมีประสิทธิอำนวยพร ก่อนประนมก้มลงกราบกรานพระเถราจารย์ครูบาวชิรินทร์พระพันกรสุนทรทวินก้องล่าปัทพินยนยินบารมี ข้าน้อมมาลามาลีทูบเทียนเวียนที่วอนไหว้บูชาเอิงเอิงเอยขอพรบอนดิเรกบันดาลสันเสกปกเกล้าเกศา ประโลมกายา ร่างผมลงมา ช่วยรักษาติดยารมเย็น พระครูท่านเป็น ดังโพธิ์ทองของเมืองสุพรรณ